มาวันนี้ หมักไก่ หมักไก่บนดอยอินทนนท์ อ่า อ๋อ ปิ้ง
แล้วเขาได้สะโพกให้ให้อาจารย์แล้วเขาไม่เอาแล้ว
Wow.
ไข่ต้มเนี่ย โอเค อันนี้คือไก่ดำบนดอย อันนี้ก็ไก่ธรรมดา บนดอย
ไก่บ้าน
อันนี้ก็ไก่บ้าน ไก่บ้านนะ
Wow.
อ๋อดูเมื่อกี้หมักแบบสูตร โอ้โห ร้อน ร้อนมากเลยอ่ะ อ๋อดูดูดู ดูนี่ดูนี่ เนื้อมัน กรอบมากเลย